ช่วง Insurance Talks ตอบข้อสงสัยเรื่องประกันภัยแบบครบวงจร ดำเนินรายการร่วมโดย คุณสุกลจุมปามัน สนับสนุนโดย The City The Finest Home that you can own.
ครับคุณผู้ฟังครับ ช่วงของ Insurance Talk นะฮะก็คุยกันในเรื่องราวของ Insurance นะครับแล้วก็วันนี้ผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้าน Insurance ก็มาอยู่กับผมในห้องส่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับคุณสุกลครับ
สวัสดีครับคุณเอกครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับถ้าเกิดว่าเปิดไมค์2ตัวนี่มันจะก้องๆนิดนึงนะฮะ
ครับ
ครับผม
ผมก็พูดไปตามปกติแล้วกันนะฮะ
นะครับผมครับผมได้ครับ
ครับ ก็วันนี้จะมาคุยเรื่องของประกันความรับผิดทางด้านวิชาชีพ
ครับครับ
ครับก็จากการที่ได้คุยไปในช่วง 2-3 สัปดาห์ก่อนก็มีโทรศัพท์เข้ามาสอบถามผมบ้างนะฮะที่เบอร์ที่เคยให้ไว้คือ 0892719191 กับอีเมลของผม
ครับครับ
sukolaig@hotmail.com
ครับ
นะครับก็มีสอบถามมาเรื่องนี้เยอะพอสมควรนะฮะ ก็วันนี้ผมจะพูดแบบภาพรวมของการประกันแบบนี้ก่อน
ครับ
นะครับคุณเอกครับ
ครับ
ก็การประกันภัยความรับผิดทางด้านวิชาชีพเนี่ย จะเป็นกรมธรรม์แบบระบุอาชีพที่คุ้มครอง นะครับระบุอาชีพที่คุ้มครอง ตัวอย่างอาชีพที่คุ้มครองเช่น ทนายความ นักบัญชี ผู้ให้บริการสปาและการบริการเสริมความงาม
ครับครับ
นะครับ การบริหารจัดการทรัพย์สิน
ครับ
นะครับที่ปรึกษาทางการตลาดและการโฆษณาอันนี้เกี่ยวกับคุณเอกเลยนะครับ
ครับ ครับ
ตรงประเด็นเลยนะฮะแล้วก็ที่ปรึกษาทางการจัดจ้างพนักงาน
ครับ อืม
ฝรั่งเขาจะเรียกว่าพวก Headhunter
ครับ
นะครับ นักแปลเอกสารนะแปลของเขาแพงๆแล้วแปลผิดๆถูกๆมีสิทธิ์โดนเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับ รวมถึงนะฮะยังมีอาชีพซึ่งเป็นอาชีพที่ซับซ้อนซึ่ง บริษัทส่วนใหญ่อาจจะไม่รับหรือถ้ารับเบี้ยก็อาจจะแพงเป็นกรณีพิเศษ
ครับ
เช่นกลุ่มแพทย์ พยาบาล
ครับ
นะฮะ วิศวกร สถาปนิก
ครับ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ความเสี่ยงค่อนข้างสูง
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดการฟ้องร้องขึ้นมาเนี่ยความเสียหายมักจะสูงมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นจะไม่ทุกบริษัทนะฮะที่ผมพูดมานี่คือแบบอาชีพที่ ระบุความคุ้มครองที่เขานิยมรับประกันภัยกัน
ครับ ซึ่งหมายความว่าแบบประกันแบบนี้อาจจะคือไม่ได้มีทุกบริษัท
ไม่ได้มีทุกบริษัท
และทุกบริษัทก็ไม่ได้รับทุกอาชีพ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะครับ
บางบริษัทรับเฉพาะทนายนักบัญชีสปา
ไม่รับหมอ
ไม่รับหมอไม่รับพยาบาลไม่รับวิศวกรไม่รับสถาปนิก
ครับ ครับ
แต่บางบริษัทอาจจะรับ แทบทุกอย่างแต่ ไม่รับสปาไม่รับเรื่องของการโฆษณาไม่เรื่องของนักแปลเอกสารคือแล้วแต่ความถนัดของบริษัทนั้นๆนะครับยกตัวอย่าง ประกันรถยนต์ง่ายๆบางบริษัทรับประกันตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์จนถึง10ล้อ แต่บางบริษัทรับเฉพาะรถเก๋งกับรถปิกอัพ
ครับ
แค่นั้นเอง
ครับ
นะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับซึ่ง ในอันดับต่อไปเนี่ยผมคงคิดว่าถ้า มี ท่านผู้ฟังสอบถามเข้ามาว่า อยากจะ รู้เรื่องของอาชีพไหนเป็นพิเศษ ผมจะนำรายละเอียดของเรื่องนั้นๆมาเจาะรายละเอียดให้ท่านฟัง นะครับ
ครับเอาวันนี้ผมว่าน่าสนใจนะฮะเพราะว่าผมเชื่อว่า
ครับเพราะว่า
detail ในแต่ละอาชีพเนี่ย
ไม่เหมือนกันเลยครับ
ต้องคุยกันยาวๆนะ
คุยกันยาวครับคุยกันยาวแต่ที่จะพูดให้ฟังนี่คือตอนเนี้ยหลักๆมันก็จะมีอย่างเงี้ยฮะมีทนายมีนักบัญชีมีผู้ให้บริการสปาซึ่งเชียงใหม่เราก็เยอะ
ครับ ครับ
นะครับแต่สปาความหมายนี่คือสปาที่เป็นสปาให้เสริมความงามนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่สปาอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้
ครับ
นะครับแล้วก็การบริหารจัดการทรัพย์สินก็อย่างเช่นพวกผู้ให้บริการด้านเป็นนิติของคอนโดเป็นพวกให้บริการเรื่องของนิติของหมู่บ้านจัดสรรโครงการขนาดใหญ่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ ครับ
หรือพวก Headhunter หรือนักแปลเอกสารนะฮะ
ครับ
กลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่บริษัทจะรับ เพราะฉะนั้นผมจะพูดกลุ่มเหล่านี้ก่อน
ครับ
ส่วนกรณีที่เป็นแพทย์พยาบาลหรือสถาปนิกวิศวกรเนี่ยก็คงจะเป็นโอกาสต่อไป
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ความคุ้มครองหลักๆนะฮะความคุ้มครองหลักๆเนี่ย
อืม
ก็จะคล้ายๆกัน
ครับ
นะฮะแต่ว่าในดีเทลอาจจะเพิ่มแล้วแต่อาชีพแต่หลักๆเนี่ยนะฮะ อันที่หนึ่งก็คือความคุ้มครองเนื่องจากการถูกเรียกร้องค่าเสียหายอันเนื่องมาจากความผิดพลาดในการทำหน้าที่
ครับ
ของผู้เอาประกันภัย
ครับ
ในอาชีพนั้นๆ
อืม
นะฮะ ความผิดพลาดในการทำหน้าที่เช่น ที่ผมเคยเจอนะฮะเคยเจอหมายความว่าเคยเห็น มีการเคลมเรียกร้องกันเข้ามาก็คืออย่างเป็นทนายความ
ครับ
แล้ว ศาลนัดให้ไปขึ้นศาล แล้วลืมวัน
เออครับ
เอาแค่นี้ฮะ
ครับ
เรื่องมันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มันมี
ครับ
เพราะว่า <coughs> โทษครับ เนื่องจากศาลนัดสมมุติว่าวันที่1มีนาแต่ประจำผิดเป็น1พฤษภา
ครับ ครับ
พอถึงเวลาไปปุ๊บฝ่ายเราไม่ไปศาลแต่ฝ่ายเขาไป
แพ้คดีเลย
เหมือนกับว่าเราไม่ไปตอบโต้เขาอะฮะยิ่งเราเป็นผู้ถูกฟ้องร้องอีก
ครับใช่ใช่ ครับ
แล้วเราไม่ไปศาลอะ
ครับ
ก็แพ้ไปโดยปริยายเลยครับคุณเหมือนคุณหนีศาลไม่ไปให้คำให้การก็เหมือนกับยอมรับผิดไป
ครับ ครับ ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะฮะอันนี้เคยเจอที่เขามีเคลมกันคือลืมวันแค่ลืมวันแค่นั้นเองฮะ
อืม
ถือว่าเป็นความบกพร่องเลยนะครับ อันถัดไปก็คืออันข้อที่2การถูกเรียกร้องค่าเสียหายอันเนื่องมาจากการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
ครับ
นะครับอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะฮะ ตัวอย่างเช่น เอาผมสมมุติว่าเป็นสปาก็แล้วกันนะครับเป็นสปาแล้ว
ครับ ครับ
ไปลอกเลียนสูตรของเขา นะครับสมมุติว่าสาร ให้บริการสปาเสริมสวยและความงามอันนั้นเนี่ยเขามีสูตรในการคิด โลชั่นมาหนึ่งชนิด นะฮะเอาน้ำมันนั้นผสมน้ำมันนี้เอา สมุนไพรนั้นผสมสมุนไพรนี้แล้วได้มาเป็น โลชั่นบำรุงผิวอยู่อย่างหนึ่ง แล้วอีกที่หนึ่ง ไปก๊อปของเขามาหรือไปเลียนแบบเขามาแล้วเอามาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ในสปาของตน อันเนี้ยฮะ เป็นการละเมิดคือเราเนี่ยซื้อประกันตัวนี้ไว้แล้วมีคนมาก๊อปของเราไป นะฮะเราเนี่ยสามารถฟ้องร้องได้ซึ่งบริษัทก็สามารถให้ความคุ้มครองได้
ซึ่งการก๊อปเนี่ย ทั้งตั้งใจแล้วก็ไม่ตั้งใจในคุ้มครองหมด
ผมต้องชี้แจงอย่างนี้ฮะว่าเราต้องมีหลักฐานชัดเจนว่าเขาตั้งใจ ถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจเนี่ย มันอาจจะมีการผิดเพี้ยนนึกออกไหมฮะ
ก็คงมันคงไม่ส่วนผสมเป๊ะเลยใช่ไหมฮะครับ
ถูกฮะถูกฮะ
ครับ
การถูกเรียกร้องค่าเสียหายอันเนื่องมาจากการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญารวมถึงว่าเขามาฟ้องเรา
ครับ
โดยที่เราก็คิดสูตรของเรา แต่เผอิญไปใกล้เคียงกับของเขา
ครับ
นะครับซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไปให้คนไปแอบไปจดสูตรเข้ามา
ครับ
อย่างนั้น
ไปซื้อมาเลยนะเอามาเลียนแบบ
คือรวบ ไปซื้อมาแล้วเอามาแยกธาตุ <laughs> แล้วมาก๊อปนะครับซึ่ง
<laughs> ครับเออ
มันคุ้มครองทั้งกรณีที่เขามาก๊อปเราแล้วเราไปก๊อปเขา
ครับอืม
นะครับ แล้วแต่อันนี้เป็นในส่วนของการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา อันที่3นะฮะ ที่ผมพูดถึงเนี่ยคุ้มครองในทุกเป็นตัวคุ้มครองหลักในทุกอาชีพนะฮะ
ครับครับ
ในทุกอาชีพ อันที่3คือการถูกเรียกร้องค่าเสียหายอันเนื่องมาจากการหมิ่นประมาท
ครับ
หมายถึงเราถูกฟ้องร้องว่าเราไปหมิ่นประมาทเขา
อืม
นะครับเราหรือบริษัทโทษฮะเราหรือผู้ให้บริการอาชีพเนี้ย เช่น เคยอีกเหมือนกันตัวอย่างอันนี้เป็นสปา
ครับ
นะครับว่าเราเนี่ยไปหมิ่นประมาทเขา
ครับ
เช่นยกตัวอย่างว่ามีผู้มาใช้บริการสปานะครับแล้ว พนักงานอาจจะ แสดงปฏิกิริยาที่ไม่น่าดูหรือไม่น่ารักนะครับ เขาแต่งตัวมาไม่ค่อยเรียบร้อย หรือเขาอาจจะ ออกอาการเขาเรียกว่าไงดี
ดูถูก
กล้าวมาเขากล้าวมาหรือมาแบบคนรวยหรือมาอาจมาแบบ
อา
ดูเหมือนเป็นคนลำบากนะฮะแล้วเราไป
ครับ
ดูถูกเขาไปปรามาสเขาหรือไปพูดจาว่าคุณอาจจะสมมุตินะฮะว่าคุณแต่งตัวมาแบบนี้อย่ามาใช้บริการเราเลย
ฮะ ของเราแพงนะ <chuckles>
ของเราแพงนะอะไรเงี้ยหรือเอ๊ะ
เออ ครับ
คุณพูดแบบนี้เนี่ยคุณเหมือนหมิ่นประมาทเราดูว่าเราไม่มีปัญญาจ่ายหรือถ้าเกิดเขาฟ้องแล้วเขามีหลักฐานเช่น
ใช่ ครับ ครับ
เขามีภาพวงจรปิด
ครับ
เขามีการบันทึกเสียงไว้
อืม
อันนี้มันเป็นหลักฐานได้
ครับ
นะครับ
อืม
การถูกเรียกร้องค่าเสียหายอันเนื่องมาจากการหมิ่นประมาท
ครับ
อันนี้ฮะก็จะคุ้มครองให้ด้วย
ครับ
นะครับ อันถัดไปอันสุดท้ายซึ่งเป็นความคุ้มครองหลักในทุกอาชีพซึ่งใน in detail แต่ละอาชีพจะต่างกันไปอีกนะฮะ ก็คือการถูกเรียกร้องค่าเสียหายอันเนื่องมาจากการกระทำฉ้อโกงหรือทุจริตโดยพนักงาน
ครับ ครับ
ในกรณีที่ผู้ถูกกล่าวหามิได้ผิดจริง
ครับ
เช่น เอาสปาอีก
อืม
มีการเปลี่ยนชุดต้องใส่ชุดคลุม มีล็อกเกอร์
ครับ
ต้องเอาเครื่องของมีค่าสร้อยแหวนนาฬิกากระเป๋าสตางค์ไปใส่ไว้ในล็อกเกอร์
ฝากไว้อาครับ
เสร็จแล้วปรากฏว่ากลับมาบอกว่าหาย
นาฬิกาหาย
หรือกระเป๋าสตางค์หาย
ครับ
แล้วก็กล่าวหาว่าพนักงานของเราหรือพนักงานของผู้เอาประกันเนี่ยเป็นคนขโมยไป
อืม
ซึ่งกรณีนี้เราไม่ได้เอาไป
ครับ
เขาอาจจะกล่าวหาโดยที่ไม่มีหลักฐานหรือกล่าวหาที่บอกว่าพนักงานของเราไม่ได้ผิดจริง
ครับ
ซึ่งอันนี้กรมธรรม์ก็คุ้มครอง
อืม
นะครับ ซึ่งกรณีดังกล่าว บริษัทประกันจะทำการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนอันเนื่องมาจากการกระทำผิดของผู้เอาประกันภัย ซึ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก หลังจากระยะเวลาที่มีผลบังคับใช้
ครับ
นะฮะ ซึ่ง เกิดจากการกระทำผิดพลาดในหน้าที่หรือบกพร่องในการที่ให้ ผู้ให้ ลักษณะของเราเป็นผู้ให้บริการอย่างผู้เชี่ยวชาญ
อืม
อย่างเช่นเป็นทนายลืมวันนัดเนี่ยฮะมันไม่คว
อือฮึๆ
ร ศาลนัดให้ไปให้การวันที่1มีนา
ลืมไปเป็นเดือนเนี่ยนะครับ
ลืมไปกลายเป็น1พฤษภาไปจดผิดอย่างเงี้ยฮะแล้วถึงเวลาไปฟ้องไปปุ๊บเราผู้ที่เป็น
ครับ
เขาเรียกเป็นลูกความ
ลูกความเราได้รับความเสียหายนะแพ้เลย
เรียบร้อยเลยนะฮะแทนที่จะเป็นฝ่ายได้มีเปรียบกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบไปเลยหรือดีไม่ดีแพ้ไปเลย
ครับ อืมนะครับ
อันนี้ฮะ ถ้าคนที่เป็นทนายไม่มีประกันตัวนี้ไว้โดนฟ้องกลับหัวโตนะฮะใช้หนี้หัวโต
ครับ อันนี้ถือว่าเป็นความคุ้มครองแบบวงกว้างคร่าวๆนะครับ
ครับครับอันนี้ผมพูดถึงยังไม่ได้ลงลึกถึงแต่ละอันแต่ผมยกอย่างเช่นสปาบ้างทนายบ้าง
เรายังไม่ได้ลงลึก ครับครับ
หรือเป็นนักบัญชีอย่างเงี้ยฮะทำบัญชีผิด
ครับ อืม
พอทำบัญชีผิดปุ๊บ จะผิดด้วยเหตุอะไรก็สุดแล้วแต่ประมาทเลินเล่อหรือบกพร่องหรือ
ครับ
ความไม่เชี่ยวชาญเพียงพอหรือ
ครับ
ใช้ลูกน้อง โดยที่เจ้านายหรือผู้มีความสามารถสูงกว่าไม่ได้ตรวจสอบ
ครับ
นะครับพอทำบัญชีผิดพอสรรพากรตรวจพบ เรียกภาษีย้อนหลังจำนวนมากหรือถูกปรับในจำนวนสูง
ครับลูกค้าของบริษัทบัญชีก็ได้รับความเสียหายแล้วเพราะว่าจะต้องเป็นคนเสียค่าปรับ
ซึ่ง ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกค่าปรับถูกอาจจะถูกปรับด้วยถูกเสียภาษีย้อนหลังด้วย
อืม ครับ
เขาจะต้องรับผิดชอบ
อืม ครับ
นั่นแปลว่าท่านที่เป็นนักบัญชี ต้องน่าจะมีไว้
ต้องมีต้องมี ต้องมีไว้ ครับ
เอาผมลืมบอกฮะมีอีกอาชีพหนึ่งซึ่งเราก็มีในระบบนี้ด้วยคือครูฮะหรือโรงเรียน
ครับ ครับ ครับอ่า
เคยมีโรงเรียนที่บอกว่า ถูกฟ้องร้องเนื่องจาก บอกว่า ครูสอนไม่ดีแล้วทำให้ลูกเขาไม่ติดมหาวิทยาลัย
โอ้มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีครับ
อ๋อครับ
แล้วกรมธรรม์คุ้มครองนะฮะถ้าซื้อ
เออ
ก็คือบริษัทก็จะเข้าไปต่อสู้ ในเรื่องของคดีแล้วก็ไปสืบหาความจริงว่า โรงเรียนสอนไม่ดีจริงหรือไม่หรือเป็นที่เด็กเองนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องสู้กันในทางคดีอีกต่อไปแต่ว่าอาชีพครูนี้ก็มีด้วย
ครับ ครับ
นะฮะพอดีโทษผมข้ามไปเพราะอันนี้เป็นอันใหม่ที่เรามีเข้ามา
ครับ ครับ
ในระบบนะครับ
ครับ
ทีนี้ ผมไม่ทราบเหลือเวลาพอไหม
ครับประมาณสักนาทีหนึ่งครับ
งั้น
ครับผม
อย่างเร็วฮะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นรายละเอียดค่อนข้างเยอะก็เลยคุยไปเรื่อยผมไม่มีนาฬิกาด้วยก็เลยต้องถามคุณเอก
ครับ ครับ
มีข้อยกเว้นบ้างไหม
นะฮะ
จริงๆแล้วมีค่อนข้าง เยอะแล้วก็ละเอียดแต่ผมจะเลือกหลักๆนะฮะ
ครับ
ที่เห็นกันชัดก็คือ1ข้อยกเว้นเรื่องของการละเมิดข้อห้ามการผูกขาดทางการค้า การควบคุมตลาดหรือการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม
ครับ
นะครับอันนี้ในเรื่องของในวงการธุรกิจ นะฮะ อันที่สองการบาดเจ็บทางร่างกายการเจ็บป่วยโรคหรือการเสียชีวิตหรือการถูกทำลายของทรัพย์สิน
ครับ
เว้นแต่เกิดจากการกระทำผิดพลาดหรือบกพร่องในหน้าที่ของผู้ให้บริการ
ครับ
นะครับก็คือทรัพย์สินของลูกค้าเนี่ยเสียหาย ซึ่งอาจจะเสียหาย จะด้วยเหตุอะไรก็ตามซึ่งไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดในการให้บริการ
ครับ
ของวิชาชีพ
ครับ
เช่น มาสปาแล้วทำนาฬิกาข้อมือหล่น
อืม
โป๊กเรือนนี้อาจจะหลักแสน
ครับ
พอหล่นลงไปปุ๊บอาจจะเกิดการแตกหักหรือชำรุดเนี่ยแล้วมาโทษว่า เนี่ยนะเขามาใช้บริการเนี่ยมันทำให้ถึงทำให้นาฬิกาเขาหล่น นะฮะหรือเอาวางพื้นอาจจะลื่นแล้วหล่นลงไปอันนี้เป็นความบกพร่องของเขาเองไม่เกี่ยวกับการให้บริการทางวิชาชีพ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะไม่คุ้มครอง อีกอันหนึ่งที่ชัดเจนก็คือ การบกพร่องในการประเมินราคาหรือประเมินค่าสำหรับการให้บริการอย่างผู้เชี่ยวชาญในวิชาชีพ
ครับ
นะฮะ อันนี้มักจะไปเกี่ยวกับทางเรื่องของทางวิศวกรหรือสถาปนิก นะครับการประเมินราคาเนี่ย ราคามูลค่าของสินค้าหรือวัสดุภัณฑ์ในตลาดเนี่ยมันขึ้นลงตลอดเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นการประเมินราคาเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะเคลื่อน ตลอดเวลานะฮะ
อืม
ด้วยเงินที่เรามีสมมุติเรามีวันนี้เรามีเงินอยู่1 ล้านบาทเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็น10 ปีที่แล้วเราอาจจะทำได้2 หลัง
อืม
แต่ปีนี้เราหลังเดียวเราอาจจะทำไม่เสร็จ
อ๋อเพราะว่าราคาอะไรของมันขึ้นเนี่ยนะฮะ
มันพอมันเปลี่ยนนะฮะ
ครับ
ครับอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
อันถัดไปที่ชัดเจนก็คือการล้มละลายหรือการเข้าถูกควบคุมหรือถูกพิทักษ์ทรัพย์
ครับ
ของกิจการนั้นๆนะฮะซึ่งอันนี้ก็แน่นอนไม่คุ้มครองนะครับหรืออันสุดท้ายที่จะยกตัวอย่างก็คือการบกพร่องในหน้าที่อันเกิดจากการกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ถ้าจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงอย่างเช่นสปาเขามีการใช้ลูกประคบในการประคบให้ผิวหนังเนี่ยมัน
ครับ
อาจจะเขาเรียกว่าไงลด รูขุมขนให้เล็กลงผิวจะได้เรียบเนียนอะไรประมาณนั้น
อืมอืมครับ
ทีนี้ไอ้ลูกประคบเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเอาไปนึ่งหรือเอาไป
ทำให้มีความร้อนนะ
ทำให้มีความร้อน
ครับ
แล้วไม่เทสซะก่อนว่ามันร้อนมากหรือร้อนน้อย
โอ้โหมาลวกผิวลูกค้าประมาณนี้นะฮะ
เอามาถึงปุ๊บเอามา
นาบเลย
นาบเลยเหมือนเอาเตารีดมานาบเลยปรากฏว่าเป็นไงฮะเกิดร้องจากผิวผุพองอย่างเงี้ยฮะเรียกว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงซึ่งถ้าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเนี่ยกรมธรรม์จะไม่คุ้มครอง
<laughs> ร้องจากเลยนะฮะ ครับ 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 อืม
นะครับ
ครับ
ก็คงคิดว่าน่าจะเวลาคงจะไม่พอละ
คงจะ ฮะคงประมาณนี้นะเสียดายนะครับแต่ว่าอยากจะให้พี่สุกลว่าตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปทุกพุธนะครับอยากจะให้เจาะแต่ละอาชีพ
น่าจะพอดี ได้ครับ
นะครับแล้วก็เป็นอาชีพที่เอาใกล้ตัวคนเรามากที่สุดก่อนนะครับก็เช่น
อาจจะเอาของคุณเอกก่อนไหมฮะอย่างเช่นนักโฆษณาอย่างเงี้ยฮะ
ได้เลยได้เลยนักโฆษณาเนี่ยฮะหรือว่า หมอแพทย์เราเคยเห็นข่าวคือคุณหมอที่บางทีโดนรักษาคนไข้นะหายก็เสมอตัวนะ
ครับ
ถ้ารักษาไม่หายนี่โดนฟ้องเราก็เห็นมีตั้งเยอะตั้งแยะ
ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมอที่เกี่ยวกับสถาบันความงามฮะ
นะฮะ ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นหมอที่รักษาโรคจริงๆเนี่ยเขามักจะไม่ค่อยกลัว
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าหมอที่เกี่ยวกับการผ่าตัดเสริมสวยตกแต่งอันเนี้ยฮะอันตราย
อย่าทำแค่หน้าเขาพังอะไรเงี้ยนะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยฮะอันตราย
ครับเอาละครับเดี๋ยวไปติดตามครับพุธหน้านะครับคุณที่สนใจเรื่องของ
ครับ
Insurance Talk วันนี้ขอบคุณคุณสุกลนะครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และขอบคุณการสนับสนุนช่วงนะครับ Insurance Talk ทุกวันพุธโดยโครงการ หมู่บ้านเดอะซิตี้นะครับบ้านสวยหลังใหญ่ราคาถูกท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาตินะครับพร้อมด้วยวัสดุในเกรดพรีเมียมนะครับกับราคาที่คุณเป็นเจ้าของได้อย่างง่ายๆเลยนะครับเริ่มต้นเพียงแค่ 1.9 ล้านบาทนะครับ1 กิโลเมตรจากแยกตลาดเจริญเจริญวงแหวนรอบ3นะครับถนนเชียงใหม่สันกำแพงในสายดอนจันทร์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 3103190 แล้วก็ที่ www.thecity-cm.com นะครับขออนุญาตลาคุณผู้ฟังตรงนี้เลยนะฮะโรงแรมฟูรามาเชียงใหม่ครับการพักผ่อนแสนสบายห้องพักทันสมัยอาคารสูง 17 ชั้นวิวดอยสุเทพที่ซานาดูผับและก็รีสอร์ทนะครับแนะนำคุณผู้ฟังให้ลองไปใช้บริการดูจะติดอกติดใจแน่นอนรวมถึงคุณที่อยากจะได้วิวด้วยนะครับของเชียงใหม่ 360 องศาในช่วงค่ำคืนนะครับแต่อยากจะอยู่ในห้องอาหารหรูๆก็เชิญที่นี่เลยครับ Grill Room ครับห้องอาหารฝรั่งเศสบนดาดฟ้าชั้น 17 เช่นเดียวกันสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ฟูรามานะครับ053 415 222 แล้วก็ www.furama.com ขอบคุณคุณสุกลนะครับขอบคุณเชียงใหม่นิวส์สวทเชียงใหม่สำนักประชาสัมพันธ์เขต3 cmpublica.com not update และ cmvmedia.com นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับนิ่มซิตี้เดลี่ลานกิจกรรมแอลตวาสามแยกแอร์พอร์ตครับนิ่มพลาซ่ารัตนโกสินทร์แท้งน้ำเสเลตราเพชรถังเก็บน้ำกรีนทรีและก็ผลิตภัณฑ์ในเครือนะครับเจริญมอเตอร์เชียงใหม่จำกัดผู้แทนจำหน่ายรถยนต์เชฟโรเลตอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็โครงการเดอะซิตี้บ้านสวยหลังใหญ่ราคาถูกรวมถึงฟูรามาเชียงใหม่ด้วยนะครับสุขสันต์วันเกิดคุณฟังที่มีวันคล้ายวันเกิดตรงกับวันนี้นะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงและก็มีความสุขทุกวันและขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการด้วยนะครับเชียงใหม่วาไรตี้ทอล์คครับผมธิติพันธ์ลานาพันธ์คุณสุกลจุมปามันและ CMV Media พบกันใหม่ครั้งหน้าครับโชคดีแล้วก็มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ
ช่วง Insurance Talks ตอบข้อสงสัยเรื่องประกันภัยแบบครบวงจร ดำเนินรายการร่วมโดย คุณสุกลจุมปามัน สนับสนุนโดย The City The Finest Home that you can own.